นะ ถ้าเกิดไปเห็นเมนูนี้อยู่ตามร้านข้าวแกงต้องชี้เลย ยิ่งถ้าผัดใหม่ๆอืมอร่อยมากค่ะ ผัดพริกแกงถั่วใส่กากหมู หรือผัดพริกแกงกากหมูใส่ถั่วฝักยาวค่ะ นี่ค่ะ ฟังเสียงกรอบก่อนนะคะ กากหมูมีความกรอบแบบไม่สลดเลยค่ะ เชื่อว่าหลายๆคนชื่นชอบความกรุบกรุบกรอบกรอบรสชาติออกเค็มๆหวานๆอ่านี่เลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะ การจะเตรียมถั่วฝักยาวค่ะ หั่นสั้นยาวตามความชอบล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะคะ การเตรียมไว้ประมาณ สี่ห้า ฝักเนาะแล้วก็นี่เลยกากหมูค่ะ เจียวใหม่ๆเลย อันนี้การเจียวเองนะ พอการเจียวเสร็จ <laughs> การก็จะแบ่งๆใส่ถุงแบบนี้ไว้ค่ะ การผัดไม่หมดนี่หรอก เดี๋ยวการแบ่งครึ่งนะคะ ทีนี้สำคัญที่พริกแกง ใครที่กินเผ็ดไม่ค่อยได้ ผัดออกมาแล้วรู้สึกว่ามันจะเผ็ดเกินไปค่ะ การมีทริคเล็กๆมาแบ่งปันกันนะคะ ก็คือการจะใช้พริกแกงแดงประมาณสามช้อนโต๊ะ แล้วก็แหนมพริกแกงส้ม เพื่อไม่ให้มันเผ็ดมากเกินไปค่ะ แล้วก็มีใบมะกรูดซอยค่ะ ไปค่ะ เดี๋ยวไปดูวิธีการผัดค่ะ รับรองผัดออกมากรอบหืมคลุกข้าวสวยร้อนๆ อร่อยเลย ก่อนอื่นตั้งกระทะก่อนนะคะ ใส่น้ำมันค่ะสำหรับผัดลงไป น้ำมันพอร้อนๆนะคะ การก็จะใส่พริกแกงค่ะ ทั้งพริกแกงเผ็ดแล้วก็พริกแกงส้มนะคะ ใส่ลงไป ปรุงรสชาติเลยค่ะ น้ำตาลนะคะ ของการใช้เป็นน้ำตาลมะพร้าวค่ะ สักประมาณหนึ่งช้อน ใส่น้ำปลาค่ะ สักประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะก่อน ประมาณนี้นะคะ ใช้ไฟอ่อนๆค่ะ ค่อยๆผัดไป ผัดจนกว่าให้น้ำมันนะคะ น้ำมันพริกแกงนะคะ ลอยขึ้นมาเลยค่ะ ถึงจะได้ที่นะ สามารถลองชิมรสชาติที่พริกแกงก่อนได้นะ ของการอ่อนเค็มค่ะ การจะเติมเกลือนะคะ สักประมาณครึ่งช้อนชา โอเคค่ะ รสชาติของการมีเค็มมีความอมหวาน ให้เราเพิ่มน้ำเปล่าค่ะ สักเล็กน้อย นี่ค่ะ แล้วเราก็ผัดต่อนะคะ ให้ลักษณะพริกแกงค่ะ สีเข้มขึ้น โอเคค่ะ พริกแกงสีเข้มขึ้นประมาณนี้แล้วนะคะ การก็จะใส่ถั่วฝักยาวลงไป ใส่ลงไปเลยจ้า จากนั้นค่ะ เราก็ผัด ผัดให้ถั่วเปลี่ยนสีค่ะ ถั่วเปลี่ยนสีประมาณนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็เบาไฟลงสุดเลยนะคะ เอากากหมูค่ะ ใส่ลงไป ใบมะกรูดหั่นฝอยค่ะ เสร็จแล้วเราก็คลุกเคล้าค่ะ ให้เข้ากันค่ะ การปิดแก๊สเลยจ้า นี่นะคะ ใส่เสร็จแล้วเราก็คลุกคลุกเคล้าเคล้าค่ะ ให้ตัวพริกแกงอะค่ะ เคลือบชิ้นกากหมูแบบนี้ค่ะ นี่ค่ะ ฟังเสียงกรอบก่อนนะคะ กากหมูมีความกรอบแบบไม่สลดเลยค่ะ เห็นไหม นี่เลยค่ะ กากหมูก็ยังจะมีความกรอบๆค่ะ รสชาตินะคะ ไม่ต้องพูดถึงเลยค่ะ ปรุงตามใจชอบ <laughs> นะ รสชาติอร่อยปรุงตามใจชอบค่ะ เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วค่ะ ผัดพริกแกงกากหมูใส่ถั่วฝักยาวแบบนี้ค่ะ สีสันสวยๆ ถั่วแบบสวยๆแบบนี้ค่ะ รสชาติบอกเลยค่ะ อืม อร่อยมาก